กฎแห่งกรรมคือกฎแห่งการกระทำ law of กรรมาเนี่ยพระเจ้าค้นพบ แต่ไม่ใช่บัญญัติขึ้นมานะ ไม่ได้แต่งตั้งกฎแห่งกรรม พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้เป็นพระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าแต่เป็นพระพุทธเจ้า แปลว่าราชาแห่งผู้รู้ทั้งหลาย ผู้รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอด ราชาแห่งผู้รู้ คือมีผู้รู้ทั้งหลายมาท่านเป็นราชา ถึงเรียกพระพุทธเจ้าตรัสรู้ด้วยพระองค์เองโดยชอบ ไม่ได้ไปเรียนรู้จากใครด้วยพระองค์เองแล้วก็สั่งสอนมนุษย์และเทวดา นี่เลยจ้ะ เพราะฉะนั้นท่านไปค้นพบ law of กรรมา โอ้เป็นกฎที่ยิ่งใหญ่ยิ่งกว่ากฎที่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบ เพราะกฎของนักวิทยาศาสตร์นะ วันนี้ถูกพรุ่งนี้ผิด เนี่ยทฤษฎีหลุมดำเมื่อสามสิบปีที่แล้ว คนเดิมเนี่ยมาบอกอีกว่าไอ้ที่คิดไปสิสามสิบปีแล้วเนี่ยมันไม่ถูกต้องเขาเปลี่ยนใหม่ เห็นไหมจ๊ะไอ้กฎอะไรต่างๆกฎเกณฑ์อะไรเยอะแยะ แต่กฎแห่งกรรมนี่ เป็นกฎ ที่ ยั่งยืนถาวรมายาวนานทีเดียวแหละ ผู้ออกแบบกฎนี่เป็นผู้ที่มีอานุภาพมาก เซตโปรแกรมเอาไว้เลยเนี่ย ว่า บังคับให้ทำอย่างนี้ แล้วก็ปรับคดีเซตโปรแกรมให้เป็นอย่างนี้มีวิบาก นี่เห็นไหมจ๊ะ บังคับอกุศลก็สิงจิตให้กระทำความผิดโดยกายโดยวาจาโดยใจ แล้วก็ มีวิบากกรรมเป็นผลรองรับ พุทธเจ้าท่านไปเห็นมาพอเราประกอบเหตุอย่างนี้ผลก็เป็นอย่างนี้ ประกอบเหตุดีผลก็ดี ประกอบเหตุชั่วผลก็มาชั่ว แต่บางคนบอกว่าทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไป ถ้าบุญยังถ้าถ้าบุญ ส่งผลก่อนแต่บาปที่ทำในปัจจุบันเนี่ย ยังไม่ได้ผลยังไม่ส่งผลนะจ๊ะ ก็ดูเสมือนว่าจะเป็นเช่นนั้น แต่ถ้าหากว่าเรามองยาวๆต่อไปเนี่ยเราจะเห็นว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วยังเป็นจริงเสมอแต่เราดันตายก่อน นะจ๊ะเราเนี่ยดันไปตายซะก่อน บางทีนี่กว่าจะผลแห่งวิบากกรรมเนี่ยมันจะออกบางทีมันยาว ตายกันไปหลายชั่วคนนะไม่ใช่ไม่ใช่คนชั่วนะ มันยาวไปหมดเลย ดันตายซะก่อนเนี่ยนี่มันเป็นอย่างนี้เนี่ย แต่เหตุประกอบอย่างไรผลต้องเป็นอย่างนั้น บุญกับบาปชิงช่วงช่วงชิงกันอยู่ตลอดเวลาเลย ในสังสารวัฏที่เราได้ทำมาถูกเซตโปรแกรมซ้อนๆซ้อนๆกันไปอยู่ในตัวสลับกันไปสลับกันมาอย่างนี้แหละ บางช่วงวิบากกรรมที่เป็นบาปอกุศลกรรมยาว บางช่วงบุญก็ยาวบางช่วงก็สั้นยาวสั้นยาวสลับกัน อยู่ในตัวนี่แหละมันเซตโปรแกรมเหมือนมีระเบิดเวลาอยู่ในตัว เช่นชี้นำไม่เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมบุญบาปนรกสวรรค์ นี่พอไปสรุปว่าฉันไม่เห็น นี่ว่า เพราะนั้นแต่ฉันไม่เห็นแปลว่าไม่มี จะไปสรุปว่าเองเออเองหมดเลย แล้วก็ไอ้คนฟังก็ไม่ทันได้คิด พอไม่ได้คิดมันก็คิดไม่ได้ คือฟังแล้วก็เชื่อเลย ไม่ได้คิด มันก็เลยคิดไม่ได้มันก็เรื่องแค่นั้นเองแหละ ที่จริงเนี่ยพอเราฟังเรื่องบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์เนี่ย เราก็อย่าเพิ่งเชื่อ แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่เชื่อ ให้เฉยเฉย เฉยเฉยก่อนเฉยเฉยแล้วทำไงพิสูจน์ อย่าเพิ่งไปสรุปเอา พิสูจน์ยังไงพิสูจน์จากที่ผู้รู้เนี่ยคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านไปรู้ไปเห็นมา ท่านให้ทำยังไงเราก็ทำอย่างนั้นแหละ ให้มีศีลมีสมาธิมีปัญญาแล้วก็ทำเจริญตามนั้น หรือถ้าย่อให้ลัดเร็วตรงง่ายที่สุดคือหยุดใจให้ได้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนั่นแหละ หลับตาเบาๆผ่อนกายสบายแล้วก็ เดี๋ยวก็ แสงสว่างภายในมันจะเกิดขึ้น แล้วก็มองผ่านแสงสว่างเข้าไปเดี๋ยวก็จะเห็นไปตามลำดับ ก็ตั้งเข้าไปถึงท่านผู้รู้ภายในแล้วเมื่อไหร่เรานิ่งสนิทเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับท่านเดี๋ยวก็ อะไรมันก็ง่ายๆนั่นแหละ เช่นที่นะไม่เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมบุญบาปนรกสวรรค์ได้บอกว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงอุบายที่พระพุทธเจ้าคิดค้นขึ้นมา ขออภัย ครูไม่ใหญ่เป็นลูกท่านเนี่ยเขาเรียกว่าพุทธบุตร ขอค้าน พระเจ้าไม่เคยมีอุบายเลย ถ้าพวกวางอุบายเนี่ยพวกนั่นแหละปัญหาชนนั่นแหละ ไม่ไม่ใช่ก็บอกว่าเป็นเพียงอุบายที่พระเจ้าคิดค้นขึ้นมาเพื่อทำให้สังคมสงบสุขเท่านั้น การตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเลยความคิด ไปอยู่ในระดับของความไม่คิด คือดวงปัญญาความรู้เราเนี่ยมาเกิดขึ้นอยู่สามระดับ ระดับเปลือกกระพี้และก็แก่น ความรู้ที่เกิดมาจากการฟังการอ่าน อาจารย์เออแล้วก็ฟังอ่านคือความรู้อยู่ในตำรานั่นแหละ นี่ระดับเปลือก พอชั้นที่สองก็คือจินตมยปัญญาระดับแรกก็เรียกว่าสุตตมยปัญญา ระดับสองก็คือจินตมยปัญญา ความรู้เกิดจากความคิดคือเอามาตรึกมาตองพิจารณา ซึ่งมันก็ถูกบ้างผิดบ้างบางครั้งก็ถูกบางครั้งก็ผิดเหมือนทฤษฎีที่ว่าแบบนักคิดทั้งหลายไหมจ๊ะ นักคิดทั้งหลายเนี่ย มันก็ เหมือนจะเห็นเส้นทางนั้นแต่มันก็มอบมอบแมบแมบ คือพลูคือพลูอย่างนั้นนะจ๊ะ เอ๊ะมันคนหรือลิง พอมันสลัวสลัวเอ๊ะมันเดินสองขาได้ มาเห็นไกลๆเอ๊ะนี่มันงูหรือมันเชือกเปียกน้ำเลยคึบคือคึบคลือ คือมันยังไม่แจ่มแจ้ง มันยังอยู่ที่สลัวสลัว นักคิดเนี่ย เขาก็จะเห็นลัวๆลางๆนั่นแหละ เหมือนมโนภาพก็ต้องเอามาทดลองดู นี่แล้วก็ปรับปรุงไปคิดต่อก็มาทดลองดู ดูยากเนี่ย ก็ถูกบ้างผิดบ้างเลย แต่ระดับของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลย ระดับของจินตมยปัญญาคือเลยระดับของความคิดไปสู่ ระดับของความไม่คิด คือไปสู่ณจุดที่ปลอดความคิด แค่ทำจิตให้สงบเลยท่านก็พบ ทางออกหนทางเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าคิดค้นไม่ใช่แล้วนะจ๊ะ ไม่ต้องคิดค้นไปเห็นเลย ไปเห็นเลยเนี่ยลิงหรือคนเนี่ยชัด อืมเห็นไหมจ๊ะ เออ ใหม่ๆว่า พระเจ้าสร้างคน ต่อมาอีกยุคหนึ่งคนมาจากลิงบ้า แล้วเราจะไปเชื่อตรงไหนเนี่ย เห็นไหมคิดกันไปคิดมาสันนิษฐานวิทยาสมมติฐานที่มันเลื่อนลอย เขาบอกว่าเป็นอุบายพระเจ้าคิดค้นมาเพื่อทำให้สังคมสงบสุขเท่านั้น บ้างก็ว่าเรื่องเหล่านี้เป็นของศาสนาอื่นเรื่องนรกสวรรค์บาปบุญคุณโทษอะไรต่างๆที่พุทธศาสนานำมารวมไว้ หน่อย พระพุทธศาสนาไม่เคยเอาความรู้ของใครมาเลย นะจ๊ะ แต่ความรู้ที่มีอยู่หรือสรรพสัตว์สรรพสิ่งที่มีอยู่เป็นปกตินั้น ที่เกิดโดยธรรมเนี่ย สามประการธรรมที่เป็นกุศลธรรมที่เป็นอกุศลหรือธรรมที่เป็นกลางกลางไม่บุญไม่บาปนั่นนะมันปรุงแต่งให้มันเกิดขึ้น แล้วพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยทำท่าน ไปเห็นแจ้ง จึงรู้แจ้งมาจ้ะ แล้วก็นำมาถ่ายทอด แต่ไอ้ผู้ที่เกิดข้างหลังสิครูทั้งหลายที่เกิดหลังพระพุทธเจ้าสิ น่าไปดูเถอะ อืมอืม งั้นแหละงั้นแหละ ไปดูใครเอาของใครมา ดูสิแต่ผู้ที่พูดเนี่ยเราจะไปโทษเขาไม่ได้เพราะเป็นปราชญ์ในพุทธ ที่เรายกย่องกันเป็นคนพูดแต่ไปว่าคนอื่นก็ไม่ได้เลย แม้จะไม่เชื่อ